ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจารย์จากช่องรายการดวงพยากรณ์นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำนายดวงชะตานะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคำทำนายนะคะของทั้ง สิบสอง ราศี และอาจารย์นะคะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดวงชะตา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงครึ่งปีแรกคือเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาแต่ละราศีนะคะ มีทิศทางแบบไหนอย่างไรกันบ้างทั้งเรื่องของการงาน การเงินความรักและสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และสำหรับราศีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นราศีสุดท้ายแล้วนะคะ คือราศีธนู ดวงชะตาของคุณนะคะ ก็คือราศีธนูเนี่ยเริ่มเกิดตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะ ธันวาคมถึง สิบสาม นะคะ มกราคมนะคะ ชาวราศีธนูคะก็ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อาจารย์จะสับไพ่ทั้งหมด เก้า ครั้งนะ แล้วก็เลือกไพ่ สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งของ สิบสอง จักรราศีนะ เลือกไพ่นะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตร่วมกันในเรื่องการงานการเงินหรือสิ่งอื่นใดที่คุณปรารถนาให้เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายนนะ มาค่ะ เรามาดูกันนะว่าดวงครึ่งปีแรกเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่ สิบสอง ใบค่ะ การทำนายนี้นะคะ บอกเสมอค่ะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงค่ะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านใด หากว่าท่านใดรับฟังอยู่ แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวเจาะเรื่องเรื่องของคำถามปัญหาแนวทางต่างๆ ในการใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ก็สอบถามเข้ามานะคะ ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ค่ะ เป็นการดูดวงล่วงหน้าของตนเองในปีใหม่นี้นะ รวมทั้งท่านที่มีความสนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซี เป็นการทำนายด้วยพลังบวก ให้คำแนะนำให้แนวทางผ่านไพ่นะคะ เรียนรู้เพื่อดูดวงให้ตนเอง ดูดวงให้คนอื่น หรือประกอบเป็นอาชีพเสริมก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ท่านใดที่สนใจทักษะหรือเทคนิคของอาจารย์สอบถามเข้ามานะคะ ที่ช่องทางต่างๆ ใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะว่าหน้าไพ่ชาวราศีธนู ครึ่งปีแรกนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์จะเรียงไพ่ด้านบน หก ด้านล่าง หก นะคะ ตามตำแหน่งเลยนะ ชาวราศีธนูคะ เราทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ คุณเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟ เป็นปลายธาตุด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใจร้อนนะ โกรธง่าย หายโกรธเร็ว เป็นคนไวอ่ะ คล่องตัว คิดเร็วทำเร็ว ตัดสินใจเร็วนะคะ และธนูเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องการใช้คำพูดสื่อสารเจรจา เป็นคนที่แบบอยู่นิ่งไม่ได้อะหรือบางทีจะสังเกตว่าไพ่ประจำราศีธนูคือไพ่ซิมาแลนอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้ต้องเคลื่อนตัวต้องเดินทางต้องไปนั่นไปนี่ชีวิตมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางนะคะที่ความเป็นไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดนะคะอ่ามาเราจะเริ่มทำนายแล้วนะคะ นี่คือหน้าไพ่คำทำนายของคุณในช่วงครึ่งปีแรกปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละตำแหน่งมันหมายถึงอะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้หนึ่งถึงหก เจ็ดถึงสิบสอง เรียนรู้พร้อมกันนะ ตำแหน่งที่หนึ่งตัวตนหรือตนุของคุณคุณได้ไพ่หกถ้วยสถานการณ์โดยรวมค่ะครึ่งปีแรกค่ะหกถ้วยคือพบใครบางคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้หรือตัวคุณหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ใครอยู่เรียกได้ว่าเปิดต้นปีมาหรือตั้งทั้งครึ่งปีเลยเนี่ยจะมีเรื่องการช่วยเหลือมีการให้คำแนะนำมีการเอาใจใส่มีการหยิบยื่นโอกาสช่องทางต่างๆให้อาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักคนที่เราคุ้นเคยหรือคนที่เราเคยแบบร่วมงานกันมาก่อนนะเออมีความคุ้นเคยกันเป็นการส่วนตัวหยิบยื่นโอกาสช่วยเหลือ support สนับสนุนให้คำแนะนำต่างๆหรือสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะที่กำลัง support ใครอยู่ก็ได้ค่ะนี่คือตัวตนของเรานะเราดูตำแหน่งต่อไปค่ะเป็นตำแหน่งการงานการกระทำนะตำแหน่งที่สิบคุณได้ไพ่อัศวินดาบเนาะด้านบนเป็น The Love แล้วก็มีเด็กถือถ้วยรวมทั้งตำแหน่งความสำเร็จหรือลาภะลาภเป็นไพ่ Judgment นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการงานบ่งบอกแล้วนะคะว่าจะมีเรื่องการลงมือทำอะไรบางอย่างแต่ต้องระวังความใจร้อนหน่อยนะคะคุณมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะต้องการให้มันสำเร็จในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะเขาเรียกว่าบุกตะลุยฝ่าฟันยอมเผชิญหน้ากับปัญหาทุกรูปแบบคุณอาจจะเจออยู่บ้างนะคะแต่อย่าใจร้อนนะใจเย็นๆหน่อยละกันนะคะเพราะบางทีแบบคุณแบกความใจร้อนหรือความเอาแต่ใจไปมันทำให้คุณแบบอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ในเรื่องของการงานใจเย็นๆตรวจสอบทุกอย่างด้วยความรอบคอบและชัดเจนหากว่าคุณได้รับโอกาสที่ดีเรื่องการงานสมัครงานติดต่องานแล้วได้งานมาค่ะเพราะว่าไพ่ The Love เนี่ยเป็นเรื่องของความพอใจความพอใจส่วนตัวเป็นเรื่องของการช่วยเหลือความรู้สึกแบบเป็นเรื่องของว่าเหมือนกับเราเราสมัครงานกับใครแล้วมีคนรู้จักหรือมีคนฝากให้แบบนี้ค่ะหรืองานที่เราดีลเอาไว้โปรเจกต์ที่เรานำเสนอไว้เนี่ยได้รับการชื่นชมหรือมีคนพออกพอใจมากเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการผลักดันการช่วยเหลือกันแต่ระวังการแสดงออกของเราในเรื่องความใจร้อนหน่อยละกันนะอย่าไปใจร้อนนะอย่าไปดูรุนแรงอย่าไปก้าวร้าวต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยคือคุณกำลังรอโอกาสอะไรบางอย่างที่ดีหรือกำลังรอโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือเดินทางอะไรด้วยนะคะแนวแนวโน้มจะมีข่าวดีนะแต่ยัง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 มันยังไม่เดินทางในทันทีอ่ะเพราะคุณต้องระวังเรื่องนี้ก่อนเพราะฉะนั้นโดยรวมเรื่องของการงานเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างผู้คนจะได้รู้ในความสามารถของคุณนะคะธนูเนี่ยบางทีปกปิดมานานไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองทำอะไรหรือ ทำอะไรอยู่ทำอะไรเป็นหรือมีความสามารถอะไรรอบด้านทีนี้ค่ะไพ่ Judgment เนี่ยคือเรื่องของทุกอย่างจะถูกเปิดออกในเรื่องของทักษะต่างๆที่คุณมีหรืออะไรก็ตามที่เป็นตัวตนของคุณทุกคนจะสัมผัสได้ว่าเนื้อแท้ของคุณเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นค่ะความลับไม่มีในโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณอยากให้ใครรู้หรือเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆที่คุณปกปิดไว้หรืออาจจะเป็นเรื่องที่แบบเราไม่ต้องการให้ใครรู้เพราะฉะนั้นค่ะมันก็จะถูกเปิดออกผู้คนจะได้รู้ได้สัมผัสก็มีเวลานะคะกลับไปปรับแก้ไขก็ได้นะคะถ้ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามัน ไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต้องปรับต้องเปลี่ยนยึดหลักการทำสิ่งถูกต้องนะคะ judgment คือทำดีได้ดีค่ะทำชั่วได้ชั่วแบบนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำสิ่งดีช่วยเหลือใครแล้วเราเหมือนกับปิดทองหลังพระเนาะเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ค่ะอันนั้นคือเป็นเรื่องดีไงคะและเราไม่ได้อยากจะแบบโชว์ตัวมากมายนักแต่ผู้คนก็จะรู้ว่าเป็นตัวคุณคุณอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้คนแบบนี้ค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดูค่ะถ้าเรามีเรื่องอะไรที่แบบไม่อยากให้ใครรู้และเป็นเรื่องที่แบบกังวลใจก็ต้องไปปรับแก้ไขนะคะเตรียมความพร้อมเลยนะแนวทางโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะในเรื่องของการงานระวังเรื่องความใจร้อนจะมีโอกาสได้ทำอะไรบางอย่างที่เราชอบที่เรารักหรือที่เราปรารถนาหรือมีคนช่วยเหลือให้คำแนะนำสนับสนุนอยู่นะคะดวงการงานมีความลงตัวชัดเจนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาต้นปีมาจนถึงกลางปีเลยค่ะมิถุนายนนะนี่ดวงชะตาของคุณเรื่องของการงานค่ะ